กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ สู่คู่สู่คน บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องฝั่งไทย ต่างประเทศก็ยินดีเนาะพี่น้อง เข้ารับชมรับเบิ่งช่องตู้บางบ้านนาอีกแล้ว มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง อากาศสิหนาวๆ อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใด วนเวียนอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาแต่ในบ้านพี่น้องเอ้ย เอาข้าวไปส่งให้พี่น้องเนาะ ลงไปไทย แต่ว่าข้าวมันหลายโพดเนาะ ก็บ่ได้เอาไปพี่น้องเอ้ย ก็เอาคืนมาให้ทางอันแม่ตู้คือเก่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าที่กี้ว่าสิฝากลงให้น้าสาวอยู่ไทยเนาะพี่น้อง แต่ก็เพราะว่าเพิ่นข้าวมันหลายนะ เพิ่นผู้เดียวเพิ่นเนาะ เพิ่นก็สามสอบสี่สอบ เพิ่นก็ยังบ่จักแน่เพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดบัตรขาวลงเนาะ ยังบ่จัก ยังบ่จักเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ก็มาพี่น้องเอ้ย ก็มาส่งทางแม่ตู้เพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย เต็มรถ มันนงมันเน่า <laughs> มันนงตุงตัง จักเราไปทางไหนเด้ มิดชิมอยสิมิงอยู่ เมือบ้านบ่ ย่านเมือบ้านนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้ออื่นสิมีบุญเนาะ ย่านเมือห่อข้าวต้มบ่จัก โอ้ย <laughs> เอาข้าวมาให้แต่เช้า ข้าวเมือฝากนำหมู่ หมู่ลงไทยบัดนี้ มันหลายก็เลยบ่เอาไปเพิ่นว่า มาให้ลาว บ่อยู่ซับ โอ้ บ่ไปทางใด โอ้ โอ้ย หมาเห่าบ่นี่ ขี้ร้ายเท่าใดก็ยังเห่าเนาะ อ้าย ไก่เป็ดแล้วก็หลายแท้นี่ เฮ็ดเสียอยู่อันนี้ ภาพมันก็สีเหลื่อมๆ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ไก่ผู้งามแท้นี่ มีแต่ฝุ่น มีแต่นั่นนี่ ไก่นี่มันเก่งนะ เตะคนได้พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ โอ้ ผู้ใดสนใจนี่เอามาเด้อ โอ้ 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 คักได้ไก่ตัวนี้ โอ้ โอ้ หางดอกครับ เอา เฮ็ด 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 เนาะ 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 อ๋อ <laughs> โอ้ย ได้เล่นนะพี่น้องเอ้ย ตู้วางก็ได้ มา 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 มันมีคู่ตีเด้นี่ โอ้ ประมาณ 2 กิโล 2 กิโล 2 นี่ก็ 2 โล 3 คันเลี้ยงใหญ่แท้ก็ประมาณ 2 โล 6 เนาะพี่น้อง ออกชนได้ โอ้ย โอ้ จนมึนอันนี้ คมเลย แข้งกะแข้งคม เบิ่งกะธรรมดาอยู่พี่น้องเอ้ย คัก อันเลี้ยงนี่ก็ถือว่าคักอยู่ เกล็ดเป็นหยังกะงาม เอ้ย เฮาจังเด้นี่ บ่ยอมเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีเวียกหยอกไก่ เสียงยั่วๆ อยู่นี่ เอ้ย อัปเดตถ้าถามเจ้าของเรามา มันบ่อยู่ดอกนี่ เมือบ้านนะ จักหน่อยสิเอาขึ้นไว้เทิงเถียงให้เรา หาถ่ายบรรยากาศตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งก่อน <laughs> โอ้ หัวเป็ดหัวไก่ ใส่แบบนี้ตอกกันเลยนี่เนาะ โอ้ มีตะนาง ผ้าไม้แบบแนบๆ ไปเลยนะ ไปรับชมรับเบิ่งสวนบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย ไปรับชมหมากแตงหมากถั่วเนาะ คืออยู่บ่ เป็นหมากแล้วบ่นี่ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ไปทางใดเด้ มิดสิม้อยสิมิ่งอยู่แท้นี่ โอ้ย บ่กล้าเปิดของเราหรอก อัดของเราบ่แน่น งัวเข้านี่พอแฮงแล้ว แบ้เข้านี่เบิดได้ กำลังใส่หลอก ก็สิได้ตามปกเป๊กแล้วนี่ ก็ปลูกหน่อยแท้นี่ สาแสดงฮอบอย่างดี โอ้ย เฮือนเถียงตู้แม่จนเซลง พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ป๊าด คนบ่อยู่เอ้ยเนาะ นี่ เพิ่นก็สิม้างเถียงตัวนี้ พี่น้องเอ้ย ลึกอีหลีนี่ โอ้ เซ ลมพัดบุ้มบุ้มเลย ไปบ่ได้ เหลื่อมบ่ได้ว่าได้ภาพ จะมาแต่บ้านบ่ จะมาแต่บ้านเพิ่นบ่น่ะ อ๋อ นี่ก็เถียงเก่าเพิ่นพี่น้องกินนี่ ตอนนี้ก็กำลังสิเฮ็ดใหม่ ก็สิพาพี่น้องไปชมนำกันเนาะพี่น้อง จักเพิ่นเฮ็ดทรงใดแบบใด เฮ็ดไว้ซื่อ บ่มีสังกะสีซื้อใส่ บ่มีสังกะสีซื้อมุงพี่น้องเอ้ย <laughs> มีแต่ต้นไม้ยูคานี่ ป๊าด ลึกแท้นี่ เป็นป่าอยู่ แถวใต้พุ้นยังหลายนี่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าปลูก คนจีนปลูกบ่ แถวปากเซบ่ ที่มันหลายเด้จ้ะ มันกว้างเนาะ นี่ก็คือเถียงใหม่ เฮือนใหม่เพิ่น สูงขนาดนี้ก็ได้ ป๊าด โอ้ ลึกอีหลี โพดโพ คนไหลไปขึ้นอยู่ไสนี่ เฮ็ดหยังก็เกลี้ยนี่ สิต่อเสาขึ้นอีกนี่ บ่แฮง พิลึกพิเดือ แต่บรรยากาศตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือเวลา บ่ได้ไปทางใด โอ้ ไม้ละตัดคักแท้ กระต๊อบเถียงน้อยแล้ว ไหลน้ำไหลในแล้ว นะ เมือบ่ได้ติ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พี่น้องป้องปาย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้วางเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ